แล้วกินไหนแล้วก็บ่อ้วนได้เบิดไว้อ้วนแล้ว บ่แม่น
สวัสดีครับ
อืม
บ่แม่น แม่นไว้อ้วนแม่แม่แหลมบ่ได้หมายความว่าแม่แหลมเฒ่าเด้
มาอยู่ คือก็บ่ใครหลายได้ล่ะ ก็คือผู้กล้าของคือมาหลาย ข้าวบ้านเพิ่นมาเบิ่งผู้นี้มันก็มันจะเพิ่นฮู้จักแล้วเพิ่นก็บ่มาคือเก่าไง
ว่าเฒ่า
คือไก่เพิ่นมาอู้ยบ้านมาเบิ่งอีแบม อืมเมืองมาอืมข้าคือหวังว่าคือว่าเรื่องมันมาหอกกองมือมันยังลวงไว้คืออย่าง เออมันก็กลายเป็นธรรมชาติ อืม
คือจังคนเมืองเฮือนธรรมดา
เออ
จ้า
อืม
อืม โอ้
อืมก็บ่อยากมารบกวน
แต่กี้แต่กี้ตอนมาอยู่ ตอนมาอยู่ใหม่ใหม่กลับบ้านยามใดคนมาเต็มว่าติ
เออคนเพิ่นมาถามข่าวหลายมันก็ได้คือ
อ๋อ ซุมื้อนี้มันก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเนาะ
เออธรรมชาติไปเองแล้ว
เพราะว่ามาดูแล้ว
อา
มารู้แล้วเพิ่นก็ธรรมชาติ
บ่แม่นหยังเด้แม่แหลม
มันไปใหม่ๆโอ้ยไปจม ชาวบ้านเมืองไปจังไดน้อเพิ่นว่า
อิหยังก็แม่
ก็บินหัวมันก็มาเพิ่นก็มารับ
เพิ่นตัดมาให้ก็ใส่อันใหม่
มาเลย
บ่จ้ะใส่คือกัน
อืม
ใส่สลับกัน แต่ว่านี่ชุดเต้นจะเอามาซักจ้ะ
อืม
เออ เว้าเรื่องชุดเต้นซุมอ้ายบ่ทันซักอยู่
อืม
แต่ได้เปิดวงบ่
โอ๊ย อย่าว่าเถาะ
อย่าว่าเถอะ
โอ๊ย
อันนี้ซัก
มันบ่เอามาซักเหรอวะ
ซักสิบเทื่อแล้วมั้ง
ของอ้ายซักอยู่ประมาณสาม
มันบ่มาซักอืมมันมีอืม
สะสามเทื่อ
ชุดลำก็อยากเอามาได้ไม่ยายแต่มันมายากแฮงมัน
สาม บ่แม่น บ่แม่นสามเทื่อแหม สามเดือนเทื่อ
เออ <laughs>
<laughs>
น้ำบ่ก็บ่เอามามันมีรถอยู่ก็บ่เอาใส่รถมาซัก
ก็ยังดี อยู่จังหวัดใดก็
อุบลครับ
โอ้โอ้ก็รู้เบิ่งนั่นน่ะ
แม่นแม่
อ่าไอ้ชู้มันจะขอนแก่น
คือ
แม่น
กับไอ้เบี้ยวเปรี้ยว
หูแม่ก็ยังบ่หูเลย
ไผแม่
เพียจูอยู่ขอนแก่นบ่
อยู่กาฬสินธุ์แหม
เออก็คือไอ้ไอ้เปรี้ยวไอ้เปรี้ยวคือหยัง
เดี๋ยวอยู่ขอนแก่น
เออ ไอ้ขวัญมันจะอยู่อุดร
แม่น โอ้ รู้เบิดอีหลีเว้ยยาย โอ้ย สุดยอดอีหลี
ขวัญจะอยู่อุดร เอออยู่อำเภอโนนสะอาดครับ
รู้ รู้ฮอดอำเภอพร้อมเดะ
เออ
<laughs> สุดยอดอีหลียาย
ขวัญก็อยู่อำเภอโนนสะอาด จำเราดี อืม จำบ่เคยคือกันอะไรเงี้ยเออลงหนาวลง
ยายเพิ่นเบิ่งคลิปซุมื้อ
เบิ่งคือคือมือ อืม ซึ่งป่าลูกอุ้ย
<laughs>
อืมก็หูมา คือปื้อหมู่เขา มางะหมู่เขามางะหมู่เขาคือใจเขามา
อืม
คือเขา ดังแล้วเขาก็เลยว่ามาไก่ไม่ได้ อืม คือคือมันมาบอกมางาหน่อย
อืม
เออคือมันดังอ่ะไม่ว่ามาหาไม่ได้แล้วมันก็คือว่าบ้านไม่ได้ครบ
โอ้โฮ บ่ดอกแม่
มันก็คือว่าบ้านไม่ได้บ่มีหม้องไหนมันนอนมันก็บ่มาหามันได้แล้วมาหาเอ้ย
<coughs> บ่ดอกแม่ อั่น ยามว่างว่างเขาก็สิมาอยู่ดอกครับ
อืม
แต่ช่วงนี้ช่วงนี้งานมันงานมันติดติดติดกันแบบคักเลย
ก็บ่ได้ว่ามันก็ไกล อืม อืมมันก็ไปนะบักบักก็บ่มาเลยมันก็มาบ่ได้คือว่าแม่งเว้าไปซื่อๆอะ
แม่นครับ
อืม รถบัสมามันก็
อันนี้ก็ อันนี้ก็ได้มาญ้อนว่าพี่เปาเพิ่น
เออมันมีรถ
เออ มามานำรถพี่เปาแน่เนาะครับ
เอาเป้ามันก็พาเหมารถมาแล้วจะกี่ก็คู่ไกลผู้หนึ่งไหลเอามาสองเทื่อื
อืม อ ม
มางะก็มาสองเทื่อคู่ใจก็มาหลายเทื่ออยู่
การ
มาคู่เป้า
อืม
มันรุ่นมันก็สิได้รถคือเพิ่นนั่นล่ะต่อไป
อืม
เอามือมันมาคู่ใจก็
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็มั่งก็มีดอกครับแม่
คู่ใจเป็นยังไงลูกจังมันจังไงมึงหล่ะมันบ่ม่วนบ่คู่ใจ
อ๋อ เลา อั่น ไปเบิ่งแม่
อืม
แม่เพิ่นป่วย
เออ
น้องชูใจไปเบิ่งแม่แม่ป่วย
จังว่า อืมมันมา อันนึงเราเนี่ยมันอยู่ในวงน่ะเป้ามามันต้องมาเขาบักฟื้นมาฟื้นก็ว่าบ่สำบายจักเศร้าจักบ่เศร้าบ่ถึงทายคลิป มันบ่ไปนำหมอลำ
ยังยังดอกแม่ยังบ่ทันเซาครับ
อืม
จั่งว่าล่ะ โหม ลางคนโหมงานหนักก็ต้องไป
ดูไปหลาย
อืม
หาพักผ่อน
คนไปก็สิได้รถมาผู้ละคันละคัน
เออ
ยาม
อืมบ่จะได้อยู่ดอกมันก็ใช่บ่ได้ดอก
เฮ็ดงานกลางคืนเนาะแม่ เวลาพักผ่อนลางเทื่อเวลาพักผ่อนมันน้อยจั่งซี้
เออมันน้อย
มานอนยามมื้อเช้าลางเทื่อนอนบ่ค่อยหลับเดะแม่
นอนก็เว้นมื้อมื้อก็บ่ทำงานก็คืนข้าวนึงเลยอ่ะ
นอนนอน นอนหลับได้ก็นอนบ่บ่อิ่มดอกก็เว้น
อืม
แม่นแม่
ว่างอิ่มเอาว่างเด้อก็สร้างมันบ่ก็กลางว่างชั่วโมงสองชั่วโมงก็คืนมันมีแห้งอะไร
จั่งว่า นี่ น้อง
อืม
จั่งว่าน้อง น้องอยู่ได้ น้องอยู่ได้โดนปานนี้ โอ้ สุดยอดเลยแม่
เอามาสู่เอามันมักแนวมันมักใกล้ร่ำใกล้รอง
อืม
โอ้ยมัน
แม่นอยู่ดอกแม่
เฮียมันก็ร้องมันก็ร่ำทุกบ้านก็มันอยู่กลางบ้านมันซัก
จั่งผม
กลางบ้านมันอยู่ซักฝุ่น ตัวนี้มันอยู่คักพอ
อืม
แล้วบวช เรากินยาแล้วก็บวช
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันเพิ่นนัดนะ
มันมักร้องมักร่ำมันก็เลยมักืแนวน่ะมันไปเบิ่ง
อ ม
<laughs> อ่ามันเมื่อยมันก็สิเศร้าคือกันน่ะล่ะ มันบ่มีผู้หาเด้ล่ะ ครอบครัวมันก็บ่มีผู้เพิ่งพาอาศัยมีแต่พ่อตากับแม่ยายพ่อก็บ่มีแม่ก็บ่มีมันก็เลยสู้เอาอยู่
จั่งว่ามา โอ้ เดี๋ยวก็มีแม่
เรียนก็จบบ่ได้พอจบแต่มหก
อื้อฮือโอ๊ย
ว่าสิส่งต่อเรียนแม่ยายหมดกำลังแล้วบ่มีเงินเนาะ
ดีแล้วแม่ได้จบมหก
เออมันก็เลยพอดีมันมีโอกาสอันนั้นมันไปฟังหมอลำมันไปถาม พ่อโจ้มันว่ารับอยู่มันก็เลยไปสมัครก็เลยได้มันก็เลยไปในกัน
<chuckles>
อืมไอ้ดีมันก็แยกกันตัวอืมสิมาอยู่ในกันบ่ได้หาเงินบ่ทันใช้
ผ่านเลย
แยกผู้หนึ่งไปทำงานผู้หนึ่งอยู่บ้าน
<laughs> บัดนี้แม่ แม่อยู่กับไผบัดนี้ครับ
ไปอยู่กับพ่อตาพ่อตาเราไปเอาหญ้ามาให้งัวอยู่บ่ทันมา
อ๋อ อ๋อ
อืมบ่มีคนเลยลูกบ่มีเท่าหมู่มันน่ะ
อืม
อืม
ไคแหน่เนาะแม่เนาะ มาเติมกำลังใจแหน่จักหน่อย
เออตอนนั้น
เออกลับบ้านมาเติมกำลัง
โทรอันโทรมาหาแม่ยายซุมื้อนั่นล่ะก็ว่าสิตัวเด้ออีหล่า
อ๋อ
ตาบ่มีวุฒิไปสมัครงานอืมดีๆนำเพิ่นสู้เอา อันนั้นมันได้เป็นทุนเป็นฮ้อน
โอ้ย ซุมื้อนี้วุฒิก็บ่ค่อยมีความหมายดอกแม่
จักหลายลูกผู้เพิ่นอันเพิ่นก็ว่าผู้เพิ่นบ่มักหมอลำเพิ่นก็ว่าถ้าเฮาไปจุดกินน้ำกินนี่เพิ่นสิว่าจะก็สร้างมันเนาะซุมื้อนี้เพิ่นบ่ถือสา
โอ้ยไผสิว่าจั่งใดก็ช่างแหล้ว คันเราเฮ็ด
เนี่ยก็จังได้ให้กำลังใจใจกันนี่
เฮ็ดดีเฮ็ด
ว้ายแม่ยายนั่นคือฮอดอันนั้นชีวิตแม่ยายแต่กี้แต่กี้แม่ยายก็เป็นหมอลำไปลำมายังได้งอไปเลี้ยงควายอยู่โคกเอออยู่โคกไหนยังบ่ได้คือหมู่โตนี่มันจะละไป
โอ้ <laughs> <laughs>
เฮ็ดเอาว่าซั่นสิจะนอนก็
โอ้แต่กี้แม่ก็เป็นไปลำคือกันบ่แม่
ไปลำย่างลำไปย่างเอา
ย่างเอาบ่ครับ
อือย่างน้อยนักสิได้ขี่รถ
โอ้
ย่างเอาสี
แต่กี้ แต่กี้นั่นได้ ได้งานจักบาทแม่แต่กี้
งานละสามร้อยหมดวงน่ะปั้นก็ออกได้ผู้ละสิบบาทผู้ละยี่สิบบาทก็ว่าได้นะ
โอ้ <laughs>
แล้วหมู่ก่อนละบาทเนาะ
เออ
เอออันบานพวก
โอ้ถือว่าได้หลายบ่แม่นบ่แม่แนวนั้น
เออก็ก็ถือว่าได้หลายถ้าได้ถ้าได้เจ้าหนึ่งอุ้ยถือว่าสุดยอด
อ๋อ ได้ซาวได้ โอ้ ได้หลายเลยว่าติครับแต่กี้
เออได้หลายที่เป็นเงินสองพันสมัยซุมื้อนี้เลย
ป๊าด
อืมถ้าเราได้มาถ้ากับค่าเสื้อผ้ามาแต่ว่าชุดเดียวบ่ได้ลงทุนแฮงปาน
อืม
ชุดเดียวลำหมดคืนว่ามื้อเช้า
อ๋อ
อืม
อันนี้ อันนี้เขา อันนี้มันหลายชุดเนาะแม่
เออนี่มันหลายชุดเป็นเป็นเออบานรถก็ได้ขี่
เปลี่ยนหลายชุด โอ้ยสิบชุดพู้นแหล้วแม่ เป็นสิบพู้นล่ะ
เออรถก็ได้ขี่หมู่เราบ่ได้ขี่ได้ลูกอันนี้ของก็มีอันนี้กระเป๋า
อืม
กล้องกับแคนกับอันนี้เพิ่นเอิ้นพิณเนาะ
ครับ
อืม
พิณแคน
เท่านั้น
โอ้ แต่กี้หมอลำ หมอลำสิมีอิหยังก็มีเบิดหลาย พิณ แคน
เออนั่นล่ะ
เบส ไปซั้น แม่นบ่แม่
บ่มีดีใจลูกมีแต่พิณมีแต่พิณกับแคน
บ่มีบ่ครับ เป็นอั่นลำกลอนแม่นบ่แม่แต่กี้
ลำแม่ลำเพิ่นแหล้วลำเพิ่นคือหมู่มา
โอ้ ลำเพลินบ่ครับ
หาลำเพิ่นให้มันอยู่ได้มันยังว่าบ่เป็นเลย
อ้าว
มันแม่ก็ลำเพิ่นลำเป็นอันนี้
เอ้า แม่ก็ลำเพลินตั่วหนิอู้
เออลำเพิ่นฝึกให้มันอยู่มั่งว่าบ่เป็นลำเพิ่นสิจะเก่าลำม่วนแท้ล่ะ
แม่นบ่แม่
โอ้ลำดีสุดยอดถูกนี่คือคือว่าลำงามให้ผู้อื่นถูกเนาะเรื่องไงเรื่องก้องบ่ถูกก็ถูกบ่ได้ไง
โอ้ย อ๋อ
อืมมันไม่ว่าบ่เป็นหรอกว่าก็ซื่อๆ
โอ้ย อดีตหมอลำตั่วหนิแหม <chuckles> โอ้ย
อืม
สุดยอด <laughs>
อืม ก็ไปลำหลายตัวตัวย่างเอาย่างไปลำบ้านไปฮอดบ้านน่ะก็นอนก่อนก็ย่างไปถามลำมาบ่มีผู้มาจ้าง
<laughs> โอ้ บ่มีผู้มาจ้างนี่ย่างไปถามเอา
อืมอันก็จ้างเขาก็จ้างสมาคม
<laughs> ยาม ยาม ยามเขามีบุญบ้านบ่แม่
เออเออ
ยามเขามีบุญบ้านก็ไปถามเขาเอาบ่ครับ
เอออันลางลางวันเขาก็จ้างแต่ว่าเขาสมาคมสมาคมหมอลำนั่นแหมเขาก็จ้างทางสมาคมมาเขาก็
ครับ บัด บ่แหล้ว อั่น เขาติดต่อจั่งใด ติดต่อจ้างแนวใดบัดแต่กี้
แต่กี้เขาติดต่อทางสมาคมสมา